สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเต้สุวัสดิ์แล้วก็รายการรีวิวเมคกับกระเป๋า Power Slim เวอร์ชันสอง อ่า สลิงหรือเปล่า อ่าฮะ
สลิม
จริงจากนี่ไง จาก Lowepro ยี่ห้อนี้นะฮะ ราคาเขียนติดครับว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์ แต่ที่ผมซื้อมาคือราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ จ่ายเงินสดจากร้าน จากร้านอะไรวะ Digital to You ครับ
อ่าฮะ
อืม อ่า โอ้โห มีหลายสาขามาก สำนักงาน โอ้ Fortune เลยไหมครับ สินค้ากล้องดีๆครับ ร้านนี้ครับ เอ่อ โดยพื้นฐานเขา เขาบอกว่าในนี้ ในนี้เขาเขียนในเบอร์ชัวร์นะ ก็จะมีกล้องเป็น เอ่อ mirrorless เอ่อ ดี เอส แอล อาร์ ภายในก็มีเขียนเนี่ยว่า เหมือนเขาจะบอกว่าบรรจุกล้องได้หนึ่งตัว บรรจุแฟลชได้หนึ่งตัว เลนส์ได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็เป็นกระเป๋าทั่วไปนะฮะ ในนี้ก็จะเขียนเลย อืม มาดูตัวกระเป๋ากันดีกว่า
ครับผมไปนี่ครับ
ทุกที่
<laughs>
เอาไปที่พันหกเว้ย อันนี้ห้าสิบบาท
อ๋อเหรอ
เออ กระเป๋าครับ สังเกตนะว่าจะเป็นทรงนี้ เดี๋ยวมาครับ นะครับ ลดขนาด นะ
อ่าฮะ
จะเป็นทรงอย่างนี้ โอเค
อ่า
ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน YouTube พิมพ์ชื่อยี่ห้อกระเป๋าเข้าไป ไอพิมพ์ชื่อกระเป๋าเข้าไป สายนะครับ ปรับได้โดยง่ายๆฮะ แค่ว่าปลดล็อกตัวนี้ขึ้นมา คุณก็ดึง ยาวเนี่ย แล้วก็ล็อก เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็สายพายครับ ถอดออกได้ แล้วก็ มีนี่ทำให้นุ่ม
เย่
เหมือนจาก เหมือนตัวนี้อยู่ข้าง ข้างขวา เออ อยู่ข้างซ้ายสายอยู่ข้างซ้าย แต่ใส่ข้างขวาก็ได้ เพราะว่าวันนี้ก็เผลอตัวใส่ข้างขวาไปเรียน
อือหือ
ก็ดี ใส่ข้างซ้ายกระชับกว่า เนี่ย เอ่อ กระเป๋าภายในครับ เอ้ย กระเป๋าภายนอกก่อน นี่ มีรูตรงนี้หนึ่งรู ใส่น้ำ ขวดน้ำได้เนี่ย เออ อันนี้อีกหนึ่งอัน คือเล็กดีกว่า เอ่อ ตรงด้านหน้าหมดแล้วนะฮะ มีสองกระเป๋านะฮะ ด้านหลังมีหนึ่งกระเป๋า มีหนึ่งกระเป๋า หูฟัง แอบฟังตอนอาจารย์สอน อันนี้ใส่อะไร เฮ้ย น่าจะได้นะ ไอโฟน ห้า นะฮะ ปิดได้ด้วย อันนี้ อะไรวะ
ได้ด้วยเหรอ
ใส่ iPhone ได้ทั้งสองอัน ไอ้ยะ
เก็บรถทำไมเอาไปเล่นไง
โอเคครับ ด้านในมาดูกันดีกว่า ด้านในจะเป็นทรงอย่างนี้นะฮะ อ่าฮะ เป็นสี่เหลี่ยมๆด้านนี้เนี่ยอยู่ข้างใน เอาฝากระชิ้นออกก่อน ด้านในแถมฝากระชิ้นหนึ่งอันนะฮะ อันเนี้ยพันห้า อันเนี้ยห้าสิบบาท
อ๋อสั่งอาชีพมันห้า
อืม
ที่เหลือแถม
แถม โอเคครับ เอ้ยอะแล้วมีติดตุ๊กแกนะฮะ ล็อกอย่างนี้ แล้วก็กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของคุณครับ ใส่เข้าไป แล้วก็เลนส์อีกตัวหนึ่ง หรือแฟลชก็ได้ เฮ้ย ไปเวอร์อะ อ่ะ อยู่ อันนี้คือทรงของกระเป๋านะ
อืม
เดี๋ยวใส่ให้ดูด้วย อืม ไม่น่าดึงเลย โอเคครับ สายนะเพราะมันยาว เพราะมันคุณสังเกตว่ามันยาวใช่ไหม เลือกระยะก่อน เสร็จปุ๊บ คุณก็ล็อก
แล้วก็ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งด้วย เออ น่าตัดทิ้ง แล้วก็ดันใส่รูนี้ฮะ เอ้ย ปั๊บ กระเป๋าข้างซ้ายใช่ไหม ที่บอกเมื่อกี้ เอ้ย
อ่าฮะ
เหมาะกับเดินป่าด้วยนะเนี่ย ใส่เดินป่าก็ได้นะ ใบเล็กดี โอเค โอ้ อยู่ตัวแล้วเนี่ย กระเป๋านะครับ มีอยู่สามสีฮะ มีสีเขียวขี้ม้า สีฟ้า แล้วก็สีดำนะ โดยที่มันจะมีเอ่อลายผ้าเนี้ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นเวอร์ชันสองนะ เวอร์ชันหนึ่งจะเป็นแบบ สีเรียบๆไปเลย โอเค เปิด ถ้าเกิดของเยอะทำไง รูดซิปขึ้น แล้วก็ดึงขยายออก เพิ่มที่กระเป๋าภายใน ใส่กล้องอีกตัวเลยเนี่ย หรือเลนส์ big size ได้เลยเนี่ย
อืม เดี๋ยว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  มึงบ้าไม่ที
โอเค กระเป๋าถือว่าใหญ่ใส่ได้เยอะนะเนี่ย อ้าว ดูดิมีอะไรอีก เลนส์มีสามตัว มัน <laughs> มันเทียบกันไม่ได้เลยอะ หยงกงเลย
ไม่หมายถึงใส่ทั้งกล่องไง
โอ้โห แฟนกล่อง
เออใช่ใช่ คิดคิดเหมือนกันนะใส่ทั้งกล่อง
เฮ้ย ลองนี่ดูอ่ะ นี่กระเป๋ากล้องเก่านะฮะ อันนี้ก็พันเหมือนกัน หลักพันเหมือนกัน ใส่กล้องกับเลนส์ได้ตัวเดียว
อ่า
ขาตั้งกล้องนี่ คนบ้านนอกเลย แต่อันนี้นะครับ เอ่อ ไอ้ทรงเนี้ยเป็นกระเป๋าสำรองมาแล้ว เพราะมันรัดเข็มขัดได้ เผื่อพกกล้องไปสองตัวหรือเก็บของ มาดูกันดีว่าไว้จะไว้ขาตั้งกล้องระดับมืออาชีพของเราได้ไหม
ดีก็ได้นะ
ปิด ปิดให้สนิทสิหนู
ปิดสนิทก็ได้
คนอีกก็เอ้ย
อ่า
โหไปปล้นธนาคาร ไอกระเป๋าตรงนี้อยู่ข้างในใช่ไหม
อืมอืม
โอ้โห
เก็บมิดด้วยเพราะกระบอกเพราะกระบอกมันเล็ก
<laughs> ก๊อกยิบก๊อกยิบหกแบบมิดแหละ โอ้โห นี่ ถือว่าคุ้ม และเกิดไม่ได้ใช้กล้องไง เอาของออกใช่ไหม <coughs> อืม กล้องออกฟึบ แล้วก็ล็อกอันนี้ออก ออกง่ายด้วยนะฮะ สบาย
อะไร
เฮ้ยจริง มันพับได้ มันอ่อนเห็นปะ พับได้ ใส่นี้ก็แข็งแรงขึ้นนิดนึง แต่ก็พับได้เหมือนกัน
ใส่ในกล่อง
เออ
ถอดแล้วใส่กล่อง
ฮะ
ถอดแล้วไอ้นั่นอะมาใส่เป็นกล่องได้ด้วย
เออ
การกระแทก
การกระแทก เท่าไหร่นะ พันหกร้อยห้าสิบ
พันหกร้อยห้าสิบ
คุ้ม <laughs> โคตรคุ้ม
คุ้มจริง
กระเป๋าดีไซน์สวยด้วย ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ แถมเป็นกระเป๋ากล้องแบบ ไม่ต้องแบกอะไรมากอ่ะ คือกล้องหนึ่งตัวใช่ไหม ดี เอส แอล อาร์ หนึ่งตัว ถ้าเป็น mirrorless โอ้โห เต็มกระเป๋าอ่ะ เลนส์ เลนส์ติดกล้องหนึ่งตัว เลนส์แยกหนึ่งตัว หรือใส่น้ำอะไรเงี้ย
เล่น
แล้วก็
กระเป๋าใหญ่
เออ แล้วก็อะไรวะ ใส่แฟลชได้อีกเนี่ย เนี่ย ช่องใส่แฟลชเนี่ย แถมเราแบ่ง panel ยังได้ด้วยนะ อืม เนี่ย งอได้ ไปทำไมวะ โอเค กี่คะแนนดีนิว กี่คะแนนนะ
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบเหมือนเดิม ราคาพัน ราคาพัน พันหก ยังไม่ได้รีวิวเรื่องการกันน้ำหรืออะไรนะ เนื่องจากกระเป๋าพวกนี้ มึงจะเอาไปตกน้ำมันเพื่ออะไรล่ะ <laughs> ใช่ไหม แต่ถ้าจะรีวิว
เฮ้ย คิดในแง่ดิ
นะ
เผื่อแบบคนดังใช้อ่ะแบกิวอย่างเงี้ย วิ่งวิ่งอยู่ลงน้ำอ่ะ หลายหลายหลายคนรู้จักแบกิว
ตามไปตามไป ตามไป
หลายหลายคนรู้จักแบกิว
โอ้ยนี่การลงทุน
เฮ้ย มันเป็นกระเป๋ากล้อง กระเป๋าสะพาย backpack
เฮ้ยนานๆดิ
เฮ้ย ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยนี่แหละซื้อมาแพงไหน
ไม่ซึม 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 ไม่ซึมระยะ
ขออีกที
ได้ระยะหนึ่ง ได้ระยะหนึ่ง แต่มันเปียกนะ มันเปียกแล้ว
อ่ะช่างมันเถอะ
แต่ว่าละ เห็นไหม มันอยู่น้ำเกาะเออเพราะว่ากัน
อ่ามันเกาะมันเกาะ
มันว่ามันทำมาเพื่อกันน้ำระยะหนึ่ง
แค่วิ่งผ่าน
เออ แค่หลบฝนนะ
ไม่ถึงกับแช่
เออ ถ้าแช่กูว่า โอ้ มันเข้าลงรูซิปหมดนั่นแหละ โอเค โอ้โห ไม่น่าเชื่อกระเป๋านี้ พูดแล้วก็ลองเลย คือถ้าเกิด คือถ้าเกิดไม่ใช่เงินกูอะสปอนเซอร์ให้มา กูไปเผาไฟเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งบังเอิญ ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีสปอนเซอร์จริง
ใครสนใจ สปอนเซอร์อยากเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาที่
เดี๋ยวฝึกว่าให้นะเนี่ย เจ็ดหนึ่งสอง Office หรือฟรี Facebook ผมทางด้านสับตะไคร้ตรงนี้ <laughs> ไม่มีด้วยนะ ครับ ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์บอกได้ครับ เดี๋ยว คุณไม่ต้องมีอะไรเลย คุณแค่ให้ของเรามาที่ว่า แล้วบอกด้วยว่าจะเอาคืนหรือเปล่า ถ้าไม่เอาคืนจะพัง <laughs> แล้วอาจจะใช้เองด้วย แล้วถ้าเกิด คุณมีอะไรอยาก present บอกบอกเลยนะครับว่าเอ่อต้องการอะไรเนาะอย่าง ใช้งานอย่างมันมีอะไรเป็นสิ่งสำคัญเนี่ย
อ่า
ราคาสิ่งสำคัญหาซื้อได้ที่ไหน
หรืออยากจะฝากรีวิว
เออฝากรีวิวแน่นอนต้องรีวิวแล้วเพราะว่าการรีวิวของมันสนุกนะเว้ยผมได้ลองใช้แล้วแบบแบ่งปันคนอื่นเนี่ย
อ่า
แต่มันก็ ไม่ซึมนะ เพราะว่ามันบุพลาสติกตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
อ่าฮะ
แต่รู้สึกชื้นๆแล้ว โอเคครับ วันนี้ผมเต้ยสวนแล้วก็รายการรีวิวเมคกับกระเป๋า Power Slim หรือ Sling นี่แหละ ทู นะฮะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทจากร้าน Digital to You Digital to Home
อ่า
นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณที่รับชมครับ